สวัสดีครับ วันนี้ก็เอานะครับอิซากิซิลยี่สิบเอ็ดแรงนะครับ ตัวนี้จะเป็น อิซากิซิลจะเป็นเครื่องยนต์สามสูบ four wheel นะครับพวงมาลัย power นะครับ จะมารีวิวด้วยเครื่องตัดหญ้าหนึ่งเมตรสิบเซนนะครับ ก็พื้นที่ ตัดหญ้าก็ไม่มีหญ้าจะให้รีวิวแล้วนะครับ ก็รีวิวทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ดูกล้องแพนไปทางนู้นครับนี่นะครับ พื้นที่มันเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีหญ้าให้ตัดนะครับ พี่น้องอ่า ก็รีวิวได้ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ตัดหญ้าได้ทีละนิดทีละหน่อยเอาไว้รีวิวคันอื่นนะครับรีวิวรีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะครับ หญ้าก็มีน้อยนิดเหลือเกิน ขาดแคลนหญ้าแล้วครับพี่น้อง ครับ ตัวนี้นะครับก็ อ่าเอากล้องมาทางด้านหลังนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีระบบปรับซ้ายขวานะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็บอกก็บอกมันรั่วนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็มันก็จะเอียงๆนิดๆนะครับ มันตัดไม่อยู่ นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต้องมานี้ครับ อ่าตัวตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ ตัวนี้หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทหลังคาเป็นหลังคาเดิมมาจากญี่ปุ่นนะครับ อันนี้นะ ส่วน ตัดหญ้านะครับตัดหญ้าอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัดหญ้า สองหมื่นห้าพัน บาท อ่า ตัวรถ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นรถมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ อันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ ตัวนี้ อ่า เปลี่ยนถ่านเครื่องให้ฟรีนะครับ ใส่แบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับ ส่งฟรีไม่เกิน สองร้อย กิโลเมตรนะครับ ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์นะครับ มีรถให้ท่านเลือกหลายรุ่นหลายราคานะครับ รถที่ร้านมีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะรีวิวตัดหญ้าทีนิดทีหน่อยครับ เพราะว่าไม่มีหญ้าให้ตัดนะครับ ก็ได้รีวิวให้ดูคร่าวๆแค่นี้นะครับ อ่ะ ใครสนใจนะครับ ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่ง นะครับ อีกเบอร์เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ ลูกค้าสามารถแอดไลน์ได้ทั้งสองเบอร์ครับ ร้านเราตั้งอยู่ถนนพหลโยธินนะครับ เส้นตากฟ้าตาคีนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลตากฟ้าประมาณ เจ็ดร้อย เมตรนะครับ มาง่ายมาสะดวกนะครับ ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ สวัสดีครับ